ฟื้นคืนล้อเก่าให้มีสภาพเหมือนใหม่อีกครั้ง กับน้ำยาทาล้อดำ วิธีการใช้น้ำยาทาล้อดำ เพียงแค่เทตัวน้ำยาลงบนฟองน้ำหรือผ้าสะอาด เช็ดในบริเวณที่เราต้องการของล้อยาง จากนั้นทิ้งไว้ 5-10 นาทีเพื่อดูผลลัพธ์ น้ำยาทาล้อดำมีคุณสมบัติในการเคลือบสีล้อให้มีสีดำทนทานอย่างเป็นธรรมชาติ ป้องกันเนื้อยางจากการซึมซับของคราบน้ำ ดินโคลน และช่วยให้ล้างออกได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แถมทั้งยังช่วยยืดอายุของยางจากการใช้งานไม่ให้เสื่อมสภาพ ความแตกต่างของล้อยางฝั่งที่ใช้น้ำยาทาล้อดำกับฝั่งที่ยังไม่ได้ใช้ จะเห็นได้ว่าฝั่งที่ใช้จะมีสีดำขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และป้องกันการเกาะของคราบน้ำอีกด้วย